ผักกะละมังหนึ่งจ้า มาเด้อ กินข้าวปุ้นอีกจ้ามื้อนี้ นี่ล่ะจ้า ผักกินกับข้าวปุ้น ตามมีตามเกิดเนาะจ้า มีเท่านี้ก็กินเท่านี้เนาะจ้า ที่จริงก็อยากได้หลายกว่านี้อยู่ ขนมจีนน้ำยา เหลือจากมื้อวานจ้า มาอุ่นเอาเนาะจ้า เดี๋ยวกินแล้วแล้วก็สิฟ้าวเข้าไปเรียนต่อเนาะจ้าเนาะ เรียนต่อภาคบ่าย เรียนออนไลน์ ข้าวปุ้นจ้า มาเด้อ โอ้ เห็นบ่ ตีนไก่ หอมห่วยๆ เลยจ้า ฮ้อนๆ มาเด้อ ข้าวปุ้น อันนี้บักพริกเด้อจ้า บักพริก มักพริกอันนี้ล่ะ มักพริกเขียว พริกแดงใส่บ่หลาย ใส่พริกเขียว เน้นพริกเขียว มาเด้อ กินนำกัน ข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหรือขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ ขนมจีน ใส่ตีนเยอะๆ นะจ้ะ ชอบตีนนะจ้ะ ตีนเยอะๆ มาเด้อ ไปตรวจโคโรนามามื้อนี้ ไปตรวจแบบแหย่จมูก น้ำตาแตก น้ำตาแตนจ้ะ <laughs> มา มากินนำกันพี่น้อง มาจ้า ตีนไก่ ตีนไก่ น้ำยาตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ ที่เหลือมื้อวานจ้ะ มาอุ่นเนาะจ้ะ พอดีไปเจอใบมะระอบแห้งไว้เนาะ เอ๋เลยเอามาใส่เพิ่มเนาะจ้ะ เป็นผัก เดี๋ยวพอโดนน้ำลาวก็สิเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ กรอบ พออบแห้งมา มักขมๆ จ้ะ สะเดาเอ๋ก็มักกินสด สะเดากินสดเลยนะจ๊ะ มักแบบนี้ล่ะ บ่ได้กินโชว์เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมักปานใด <coughs> เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะ สิกินโชว์เนาะ อันนี้ก็คือแบบ อยากอวดแค่นี้ก่อน มีหยังให้อวดก็อวดจ้า <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามเด้อจ้าเด้อ มา มาจ้า แทะตีนไก่กัน สวัสดีจ้า